อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Among Trees นะครับอ่าเกมนี้จะเป็นเกมแนว Survival ที่ให้บรรยากาศ feel good นะฮะยังไงแหละผมเจอมันมีให้เลี้ยงเป็นสุนัขจิ้งจอกด้วยไอ้เนี่ยก็ feel good เลย <laughs> คือแค่มีเลี้ยงหมาแมวนี่ผมก็รู้สึกแบบว่ายังเจ๋งไปแล้ว อันนี้กด tab เพื่อเปิดช่องกระเป๋าอ๋อนี่ไงเปิดช่องกระเป๋า แล้วก็เหมือนจะมีการใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับ น่าจะเป็นแบบว่ากันหนาวใช่เปล่า อันนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่น่าจะเพิ่ม stamina แล้วก็ speed แต่ไม่กันหนาว โอเค ชัดเจน แล้วก็กระเป๋า เราน่าจะ craft กระเป๋าเพิ่มได้นะ เพราะว่ามันมีบอกว่า สิบสอง ช่อง แต่ว่ามันมีช่องให้ใส่นี่อีก <laughs> อีก ห้า ช่อง เดี๋ยวนะ พี่แบกไปทีเดียวทั้งห้าเป๋าเลยแหละ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นโน้ตนะครับ เป็นโน้ตว่า เราเจอผักผลไม้อะไรบ้างที่กินได้นะ แล้วก็เป็นเกมที่ภาพนี่ให้ความรู้สึก art art ดีนะครับ แล้วก็ผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นบ้านที่เราต้องสร้างนะ เออ เป็นบ้านที่เราต้องทำการเอามาประกอบนี่ไง ต้องใช้ไม้ plank หกแล้วก็ไม้ stick อีกสิบเดี๋ยวนะใช้ไม้แค่นี้ <laughs> พี่เกจะสร้างบ้านมาเป็นหลังเลยเหรอ โอ้ใช้ไม้โคตรน้อยแต่ว่าได้บ้านมาหลังหนึ่งเลยว่ะสร้างบ้านทั้งหลังด้วยเศษไม้ด้วย <laughs> ไม้แบบโง่ๆเลยนะเนี่ย เป็นไม้แท่งเงี้ย เอาไปสร้างเป็นบ้านได้ เชี่ยเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไอ้เกมเกมนี้เราจะสามารถที่จะสามารถหาสัตว์แล้วก็ตกปลาได้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีให้ล่าซอมบี้เงี้ย อันนี้ไม่ feel good เลยครับ feel ชิบหายด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเล่นแบบสบายๆนะ ไม่ต้องรีบร้อน แต่ว่าก็หิวตายได้เหมือนกันนะเก็บเห็ดด้วย เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนอ่ะเสร็จไหนลองใส่ดูซิได้ยัง ครบแล้ว แล้วก็กด E ทำการสร้าง เย้แล้วก็นี่เราสามารถทำการ save ได้ อ๋อ ต้องมา save ที่บ้านอ่ะเนี่ย แล้วก็มี cooking room crafting room นะครับ แล้วก็ store เนี่ยมันมาเป็นบ้าน <laughs> มันมาเป็นบ้านเลยอะด้วยไม้โง่ๆแบบเป็นแท่งไงครับเจ็ดเก้มีแถบเตียงด้วย โปรโมชั่นสุดๆ แล้วก็นี่ครับช่องเก็บของสามารถเอาของมาเก็บได้ อ๋อ ดูดีไปเลยว่ะ แล้วก็อันนี้ cook cooking room นะครับ เราอ๋อ ก็ต้องหาของมาด้วย ก็ต้องมีพวกตัว น็อตสกรูแล้วก็เอ่อ driftwood แล้วก็ไม้ plank อืม การที่เราจะสร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ย มันก็ต้องใช้ของด้วยนะ แล้วก็โดยเฉพาะไม้นะครับ อันนี้ crafting room ก็คือน่าจะสร้างห้องเพิ่มนะ ผมว่ามันมีการขยายบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้มอสด้วย เอามอสมาสร้างบ้านนะเอามาโปะๆอะไรเงี้ย <laughs> ทาเป็นสีเขียว ใช้แทนสีอะไรเงี้ย แล้วก็ store นะครับ เราน่าจะต้องขยายบ้านได้ด้วยฮะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นบ้านที่เหมือนกับว่าอยู่ไปก่อนชั่วคราว เอาละครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถกดนอนได้ แต่ไม่นอนตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะซิมองเท่งนะ เพราะงั้นเราต้องหาอาหารก่อน แล้วก็เออทำห้องครัวก่อนด้วย ใช้อะไรบ้างนะ รู้สึกว่าใช้แต่ไม้กับตัวน็อต cooking room เนี่ย แต่ว่าปัญหาคือตัวน็อตว่ะครับ ตัวน็อตนี่น่าจะต้องไปพื้นที่อื่นนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าไง เราไปหาตัวน็อตมาจากไหนวะ คือพี่ไม่ลองงัดจากเศษซากบ้านดูบ้างเลยครับ เราก็อาจจะได้ตัวน็อตมาบ้างก็ได้นะแต่เกมนี้มันดู map ไม่ได้เนี่ย ดู map ได้ไหม นี่เราได้บ้านมา Repair Cabin ยังมีอีกให้สร้างอีกนะครับ สองสามจุด โอเค แล้วก็เอ้ย ตรงนี้ มีเศษซากเสาด้วย แล้วก็ของ โอ้โห อย่างเพียบ ตรงนี้มีเชือกด้วยไหมครับ เอาละ พื้นที่ฟาร์มของ แล้วก็เศษเหล็ก โดยเฉพาะ แล้วก็อันนี้สามารถ search ได้ ค้น เจอเมล็ด seed ด้วย ไอ้นี่ผมว่าน่าจะไว้เพาะปลูกได้ แล้วก็เศษผ้าเก่า แล้วก็เชือก อืมใครมาทำเอาไว้หรือเปล่า แล้วก็คนสร้างเข้าไปไหนแล้วอ่ะ ตายแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ lockpick เอ๊ะ ต้องใช้ตัว lockpick มางัดด้วยมันเป็นกลองไว้ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย เอาละ ผมไม่มีอ่ะ แล้วก็อันนี้ต้อง เดี๋ยวนะ ตรงนี้ต้องใช้ขวาน ผมว่าเราต้อง craft อุปกรณ์ด้วยเนี่ย แป๊บนึงนะ มันกด กด craft ไม่ได้ ผมว่าอาจต้องสร้างบ้านแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีห้องที่สร้างพวกอุปกรณ์ได้ก่อน เออ แล้วเราถึงสามารถ craft ของได้ แต่ตอนนี้แบบว่าสร้างไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาของไปไปสร้างก่อน อ่ะ งั้นก็ฟาร์มยับอ่ะ บอกเลยนะตอนนี้ ตรงนี้มันมีของให้ฟาร์มอีกนะ เป็นพวกกล่องเนี่ย ตรงนี้ก็มีนี่ไงกล่อง ตัวต้องใช้ตัว lockpick อู่สามกล่องเลยเนี่ย แต่งัดไม่ได้ ยังสิ่ง แต่ไม่เป็นไร งั้นฟาร์มไม้ไปก่อนก็ได้ โอ้ย เริ่มหิว เอาละ แดกเห็ด <laughs> เอาละ ฉันจะกินเออ เพิ่มมา อืม ไม่ตายครับ แต่ว่ามันเพิ่มมาน้อยแฮะ ต้องเอาไปปรุงยำยำยียีขยี้หน่อย แล้วอาจจะอร่อยก็ได้ กินแล้วน่าจะอร่อยขึ้น แต่ตอนนี้คือเพิ่มน้อยไง แล้วเหมือนเห็ดจะหายากด้วยเนี่ย เอาละ นี่เจอเบอร์รี่ เอาละ กูเบื่อเห็ดมานานแล้ว <laughs> อยากกินเบอร์รี่ เอ้ย แล้วก็ตรงนี้ พื้นที่แปลกใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนกลับบ้านก่อน ดีเนี่ยที่ว่ามันมี mark บอกบ้านด้วย เพราะไม่งั้นผมคิดว่าคงหลงอะเพราะภาพมันออกจะแบบแนว art art ไง แล้วก็มีหมอกด้วย หลงง่ายเลยเนี่ย
ดีนะที่มี mark บอก ถ้าไม่บอกแล้วก็แย่เลย
มาครับ ตรงไหนสร้างได้บ้าง ตรงนี้เรามีเส้นลวดเหล็ก แต่ว่าไม้ plank ยังไม่ครบแล้วก็ขาดมอสด้วย ไอ้ตรงนี้ก็ขาดตะปูกับไม้ ไอ้ตรงนี้ขาดหมดเลย <laughs> Driftwood เดี๋ยวนี้ มันต้องมีโต๊ะครับแบบส่วนตัวส่วนตัวหน่อยสิแป๊บนึงนะผมขอของไปเก็บด้วยไอ้เนี่ยมันเป็นพวกเมล็ด seed ยังไม่ค่อยจำเป็นก่อนหรอก แล้วก็เห็ดต้องเก็บไว้ที่ตัวครับไม่ได้ อันนี้ save อ๋อกด save ได้โอเค crafting room ไอ้ตรงนี้แหละที่ว่าเราต้อง craft ก่อน เราต้องหาไม้ไม้ plank กับมอส note item note เอาไว้ก่อนเลยนี่ไง แล้วก็เราก็ไปเดินหา เออ มันจะได้ง่าย ต้องโน้ตเอาไว้ก่อน แล้วก็ตามหาพวกอุปกรณ์ แล้วก็เอามาทำ ทำเสร็จแล้วก็จุดไฟดูดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องเอามายำๆคนละอุปกรณ์ใจเย็น มอสมันจะโตตามหน่อยนะ ตามต้นไม้หรือว่าแบบมันคล้ายๆราหรือเปล่า อะไรเงี้ย ตรงนี้มีแม่น้ำว่ะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่เราน่าจะมาตกปลาทีหลังได้ ตรงเนี้ยบรรยากาศดีดีโอ้ยหิวน้ำเออดื่มน้ำได้เปล่าตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวขอมาดื่มน้ำก่อนเออดื่มน้ำในแม่น้ำอะคงได้ครับแต่ว่าดื่มน้ำใน ในทะเลนี่ไม่น่าจะไหวตรงนี้มันเป็นแม่น้ำคงจะดื่มน้ำได้นะผมว่า ลิดเล็กกด E เพื่อ drink นี่ไง สักซูดเถอะเออเพิ่มด้วย เต็มหลอดเลยไว้ครับดื่มได้ โอเคดีเนี่ยตอนแรกนึกว่าดื่มไม่ได้คือถ้าดื่มไม่ได้นี่ผมคงต้อง <laughs> ตายแน่ๆเลยแบบอีหวังตายแน่ เพราะเอ้ยนี่ไง driftwood ไอเนี่ยเจอแล้ว driftwood มันอยู่แถวๆนี้ว่ะครับริมธารน้ำเนี่ย อันนี้ inventory full golden ชิบหายแล้วของเต็มงั้นกินเบอร์รี่ก่อน แงบแล้วก็เก็บ อ่ะไม่ได้อาหารคือชีวิตขาดไปเหมือนจะขาดใจ มอส ตอนนี้เริ่มมืดแล้วด้วยครับผมว่าเรามานอนก่อนดีกว่านะแล้วก็เริ่มง่วงแล้วด้วยอุ้ยแถมเย็นด้วยตอนนี้เริ่มหนาวด้วยครับเนี่ยดูดิหน้านี่เป็นน้ำแข็งเกาะแล้วอ่ะเอาของไปเก็บก่อนอาหาร สักนิดหน่อยเอาเห็ดไปสักห้าประมาณเนี้ยพอแล้วแล้วก็ driftwood เก็บด้วยเราสามารถทำห้องอาหารได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องทำห้อง craft ของก่อนนะเราถึงจะสามารถตัดต้นไม้ได้แล้วก็จะ craft ของอย่างอื่นได้อ่ะตอนนี้นอนก่อน เออแล้วก็ไปหาของต่อเดี๋ยวนะนี่มึงมา slow life จะนะ <laughs> ในป่าเหรอ Day two นะครับประมาณว่าโอ้โหใช้ชีวิตในเมืองผมเบื่อมากเลยอ่ะผมเลยต้องมา อยู่ในป่าดีกว่าสบายใจด้วยใช่แต่ว่ากำลังจะตายเพราะขาดมอสเนี่ยแล้วเอาไปทำห้อง craft ของไม่ได้ พี่จะตายแล้วนะเนี่ย slow life เกิน มอส ผมว่ามันมันน่าจะเกิด ตามพื้นที่ที่มันเป็นเฉพาะแน่ๆเลยว่ะ คือถ้าเป็นของแบบอื่นเนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆไงครับนี่ไงพวกเบอร์รี่เห็ดอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกมอสอะไรเงี้ยมันน่าจะเกิดแบบเฉพาะจุดเลยอะ หาโคตรยากตามตอไม้อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ไงมอส ต้องหาตามตอไม้เออไอ้ stump moss เนี่ยคือชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นตอไม้มอสเนี่ยแต่บ๊อบผมก็ไม่นึกว่าหาตามตอไม้จริงๆไง เชี่ย เชี่ยเอ้ย แล้วตอไม้นี่โอ้โหดูเดี๋ยวต้นไม้ สมบูรณ์เกิน <laughs> สมบูรณ์เกินไป หักโค่นมาเหมือนไอ้ต้นเมื่อตะกี้หน่อยสินะมอสอีกอันเดียวเนี่ยเออแล้วก็ไม้ plank ด้วย ตอไม้ครับตอตอนี่ไง แล้วไม่มีด้วยนะ โอ้โหสุ่ม drop ว่ะ rare item <laughs> หายากนะเนี่ยตอไม้คือเจอแค่ตอก็ยากแล้วอันนี้ <laughs> ยังต้องยังต้องมาลุ้นอีกว่ามันมีหรือเปล่าเฮ้ยนี่นี่ อ่ะแต่มันไม่น่ามีว่ะไอ้ตรงนี้ ไม่มีเอ้ยมีสีเขียวโอ้โหคือมองไกลๆนี่ ครบแล้วเออแล้วก็ไปครับจากนั้นก็เอาไม้ plank หาไม้ plank แบบเพียวๆ เออไม้ plank จะว่าไปเดินมาสักพักก็ไม่อยากจะเจอเลยเว้ย ต้องหาตามพื้นที่ก่อสร้างอ่ะผมว่านะก็คือไอ้เสาเมื่อกี้มันน่าจะ drop ไม้ plank เยอะแบบ นี่ตรงนี้ก็มีมอส เก็บไปเลยละกันเผื่อว่าจะได้ใช้ในอนาคตเออไอ้นี่เก็บซ้ำไป แม่งมันอยู่ใกล้ๆนะเราวิ่งหา <laughs> เออ เออแต่ก็ดีเหมือนกันเก็บซ้ำเอาไว้เก็บซ้ำไว้เออว่าแต่ของมันเกิดใหม่หรือเปล่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม้แพลง ไม้แพลงเหมือนจะไม่มีว่ะครับมันเหมือนจะไม่เกิดใหม่เหรอหาไม้แพลงแถวๆเนี้ย โฮลี่เชต หมดแล้วหาไม้แพลงอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปเดินตามหาต่อแล้วเดี๋ยวไปหาฝั่งนู้นเลยจะดีกว่ามันมีน้ำอยู่ไงเราต้องไปหาน้ำดื่มด้วยตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีได้ทำเอ่อพวกพวกกระติกน้ำเพิ่มเติมด้วยนะเพราะว่าคือถ้าจะให้เราวิ่งไปดื่มน้ำแล้วก็วิ่งกลับมาที่บ้านนี่มันก็ไกลอยู่ใช่เปล่ามันต้องมีทำกระติกน้ำได้ด้วยแน่นอนแล้วก็ดูจากที่มันมีช่องให้ใส่ชุดแล้วก็เปลี่ยนของตรงเนี้ยที่กระเป๋าเนี่ยก็คือเราน่าจะคราฟพวกชุดได้แล้วก็ของแต่งตัวเพิ่มเติมได้อีกอะนะ ที่ว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้นานขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยที่เรามีปัญหาเลยก็คือเรื่องอากาศหนาว ที่แบบฉับพลันมากอยู่ๆก็แบบ ขนตุ่นลุกอะอยู่ๆก็เย็นแบบวูบวาบ <laughs> วูบวาบแล้วแบบอุ้ยเสียวตูดจังขนนี่ดกเลยนี่ดื่มน้ำก่อน อ่า อ่าเรียบร้อยอ่า แล้วก็ไม้แพลงนี่ไงมอส นี่เราวิ่งผ่านหรือเปล่าอะเก็บอันนี้ข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามได้แต่น่าจะโคตรหนาว เออรีบข้ามไปด้วย อย่าแบบจี๊ดๆคือบรรยากาศเนี่ยคุณเคยไหมครับแบบว่าลงน้ำตอนเช้าๆอ่ะแล้วแบบ <laughs> มันจะบรีบรีเลยนะมันแบบอุ้ย อันนี้กูอยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ยเอ้ย มีนกด้วย นกนี่น่าจะล่าทีหลังได้ครับล่าทีหลังได้ เดี๋ยวนายรอก่อนนะเอ้ยตรงนี้นี่ไงไอ้ตรงนี้ก็มีเสาอีกครับที่เราข้ามแม่น้ำมาและตรงไหนที่มันมีเสาตรงนั้นก็ย่อมมีของให้นี่ไง ให้ฟาร์มอย่างเยอะ เจ๋งไอ้นี่แหละไม้แพลงเออ ครบแล้วแล้วก็มีตะปูด้วย อืมไอเนี่ยอ้าวเต็มชิป ชิปฮะ <laughs> เฮ้ยงั้นต้องกินก่อนเออไปเลยไอ้นี่ มันบอกกินไม่ได้กินแบบดิบๆไม่ได้มันน่าจะเป็นพิษต้องเอาไปทำอาหารนี่ไง ต้องเอาไปปรุงไง ไอ้ตายเหอะ ไอ้ใบนี้ทิ้งก่อนแล้วกันเรามีเยอะเออ โอ้ อุตส่าห์เจอไอ้พวกนี้ต้องเก็บมาครับแล้วก็ไม้แพลงเนี่ยไอ้นี่เอาไปเลยโดยเฉพาะเพราะผมจะได้คราฟของแล้วแล้วก็เหล็กด้วย เหล็กทิ้งไปไม่ได้เด็ดขาด สติ๊กโง่ๆทิ้งไป เก็บแล้วก็เราน่าจะได้ทำตัวปลดล็อกกล่องด้วยนะ lockpick แกเออเพราะว่าเอ้ยอ้าว ไฟอ้าว หนึ่งช่องมันเก็บได้สิบชิ้น โอ้ไม้แพลง โอ้ยหลอดเอ้ยโอ้ มันเก็บได้สิบชิ้นงั้นทิ้งไอ้นี่ไปแล้วกันเออไม้แพลงต้องเอาเออนี่แหละครบแล้ว โอ้ โอ้ shit man งั้นทิ้งไว้นี้ก่อนก็ได้นะอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยของมันไม่น่าจะหายหรอกเราค่อยวิ่งกลับมาเอาก็ได้เออแต่ตอนนี้เอาเฉพาะเท่าที่ต้อง craft อ่ะมันต้องเอาไปก่อนไปทางนั้นกลับบ้านของครบแล้วตอนนี้ไม้ plank อะไร เรียบร้อยแต่เหมือนเราวิ่งมาเราเหมือนจะยังไม่เจอตัวน็อตเลยนะแสดงว่าไอ้ตัวน็อตเนี่ยมันน่าจะอยู่ในกล่องหรือไม่ก็อยู่ในกล่องที่มันล็อกอยู่นะมันมีอยู่สองกล่องไงก็คือกล่องที่ล็อกกับกล่องที่มันไม่ล็อก นะครับส่วนกล่องที่มันไม่ล็อกนี่ก็คือจะแบบมันจะไม่ใช่แบบว่ายกหัวแบบคนละล็อกใจเย็น
มอส ไม่มีมอส ช่างมึงถ้างั้นกลับบ้าน
ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วด้วย แล้วมันก็หนาวอยู่แล้วนะ <laughs> ต้องเข้าไปเดา ว้า ว้า มาละ แล้วก็ครับก่อนเลยครับโต๊ะครับเอ้ยต้องมาดูห้องอุปกรณ์ นี่ไงเราสามารถ crafting object ได้นะครับปลดล็อกนี่ห้องทำอุปกรณ์ มา ดูสิครับอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง สามารถคราฟสายไอ้นี่ได้แต่ว่าต้องใช้ตะปูเออไม่ฮะ อุปกรณ์ทูนี่ไงของปลดล็อกทำเบ็ดตกปลาได้ แล้วก็ขาดเชือกซึ่งเรามีอยู่ในกล่องไอ้นี่ก็ทำได้ แล้วก็แมปโอ้น่าทำก่อนเลยเฮ้ย Black Currant อ้าวไอ้นี่เหมือนผมจะวิ่งผ่านมาอยู่แต่ว่าช่องกระเป๋ามันเต็มผมก็เลยไม่ได้เก็บมาเป็นลูกเกดนะใช้สองด้วยเอาลูกเกดมาทำ map เหรอมึงเอามาเต็มเต็มเอาไว้ <laughs> หรือว่าเอามาทำแบบว่าเป็นหมึกอะไรงี้เออก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็มีของล็อกอยู่เยอะเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น pickaxe อันนี้ฝักบัวอันนี้ที่รดน้ำแน่นอนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นครก น่าจะเอามาทำเป็นเอ่อสมุนไพรได้นะฮะโอ้อยากลองของเลยตอนนี้แล้วก็กระติกน้ำใช้ตัวน็อตสกรูแล้วก็ไอ้นี่แผ่นเหล็กแล้วก็เชือกเอาละ เชือกแล้วก็อันนี้ med kit ด้วยนะครับใช้ผ้าแร็กสอง แล้วก็ มีการทำนี่ไงเป็นที่เพาะปลูกได้ อ๋อก็สัตว์สตาฟได้ด้วย คิดว่านะ ซึ่งก็ ต้องใช้ตัวน็อตทั้งนั้นเลยเว้ย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาไอ้นี่ก่อนนะครับ นี่ขวาน น่าจะได้ใช้งานสุดๆเลยแหละ แต่อ้าวครับไม่ได้ ไอ้ลวดอ่ะมีเชือกมีแต่ขาดตัวน็อตเนี่ยดิ ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตนี่ไงอ๋อต้องใช้ท่อเหล็กเอามาคราฟตัวน็อตก็ได้ เราต้องคราฟขวานก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเปิดกล่องผมว่าน่าใช้ขวานเปิดกล่องได้นะ ขวานเปิดได้อ่ะแต่ว่าไปนึงนอนก่อนมันมืด อุ้ย บรรยากาศยังกับเกมผี <laughs> อ่ะนอนก่อนน่ากลัวเว้ยอันนี้ดีเนี่ยที่ว่าเสียง sound มันแบบออกแนวแบบสดใสหน่อยเพราะไม่งั้นผมคงคิดว่าเออนี่มันเกมอะไรเนี่ย วันที่สามแล้วแบบมา แล้วก็เอาของมาครับก่อนเลยอะไรไปเก็บได้เก็บไอ้นี่ไม้เก็บ เห็ดก็เยอะเกินเก็บ เก็บไว้ในคลัง แล้วก็ท่อเหล็กเรามีอยู่สามเราจะเอามาคราฟไอ้นี่ก่อนนะครับตัวน็อตแต่ว่าต้องดูก่อนว่าขวานใช้เท่าไหร่ โน้ตก่อนนะ ใช้เหล็กอ่ะใช้ลวดเหล็กสองใช้เชือกสี่ใช้ไอ้นี่สองโอเค ใช้ตัวน็อตเนี่ยสองยังไม่เท่าไหร่ครับมาเลยขวาน อือแล้วก็จะได้เวลางัดแงะครับคราวนี้เนี่ย ถึงเวลางัดแงะก็จะเอาไปใส่ในปุ่มคีย์ลัดได้ป่ะเนี่ย นี่ไงใช้งานเลขสอง อ่ากดตั้งเป็นปุ่มคีย์ลัดเฮ้ยตัวมันกินพื้นที่ช่องไปช่องเลยเหรอคือผมนึกว่ามันจะย้ายไปอยู่ในช่องคีย์ลัดอะไรอย่างงี้ มันบอกไม่อยู่กูด้านหน้าด้านกูจะอยู่ตรงนี้งั้นก็อยู่ต่อไปแล้วกันนี่ไงได้มาแล้ว เห็นไหมมึงทำอะไรเนี่ยผมนึกว่ามัน <laughs> เหวี่ยงเหมือนแบบว่าเหมือนเด็กเล่นเนี่ยแบบว่าจะสู้แล้วฟันดาบอะไรเงี้ยเอ้ยแต่มันเป็นขวานนะเฮ้ยคนคอขาดได้เลยเนี่ย แล้วก็เบ็ดตกปลา อันนี้ผมจะทำก็ต่อเมื่อเรามีเรามีห้องทำอาหารแล้วอะเพราะว่า มันต้องเอาปลาไปปรุงใช่เปล่าเพราะงั้นก็ค่อยครับตอนที่เรามีห้องทำอาหารก่อนห้องทำอาหารคือเป้าหมายต่อไปครับใช้ตัวน็อตสอง ไม้แพลงสิบสองเชี่ยแหละ driftwood เนี่ยเราพอรู้ว่ามันหาจากไหนครับหาตามริมธารน้ำนี่แหละแต่ไม้ plank เลยเหรอสิบสองเลยเหรอ ไงแป๊บนึงผมลองเอาขวานไป ทุบกล่องดูก่อนแล้วกันว่ามันทุบได้หรือเปล่าคือถ้ามันทุบมาไม่ได้นี่ก็ก็ก็ขยะเปียกดีๆ <laughs> เอาขยะเปียกดีเฮ้ยแต่ตัดต้นไม้ได้ไงเออมันอาจจะเอาไปทำไม้ plank อะไรเงี้ยเอาไปครับไปเดี๋ยวกลับไปตรงที่กล่องก่อน ฝั่งไหนแล้ววะฝั่งนี้หรือเปล่าเก็บไม้ไปด้วยนี่มาละครับ กล่องครับนี่ไงใช้ขวาน เย้ ได้มาชิ้นหนึ่ง ได้มาชิ้นเดียวเองเหรอ คือกล่องตั้งใหญ่มึงใส่ของไว้ชิ้นเดียว What ตะปู ตะปูอันเดียวด้วย ทำไมใครมึงช่างยัดของเอาไว้คุ้มหรือเปล่าเนี่ยกับค่ากล่อง <laughs> คือตะปูรอบๆกล่องอ่ะมึงงัดเอามาทีละอันไม่ได้เหรอเฮ้ย ทำไมต้องไปเอาในกล่องในกล่องมันแทบจะไม่คุ้มโอแร็ก อืมอันนี้เชือกโหไม่เจอท่อเหล็กเลยเว้ย ส่วนตัว lockpick ก็ยังไม่มีให้ craft เว้ย เราอาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับเช่นเดี๋ยวว่าทำห้องนู่นห้องนี่ให้เยอะๆก่อนเป็นนี่ไม่ใช่เออใช้ขวานตัดได้เปล่า ขวานทุบอะไรเงี้ย แม่ทุบไม่ได้ ตัวล็อกแค่นี้มึงเอาขวานจับจับสักสองสามทีก็น่าจะพังเลยนะแต่ไม่ได้เดี๋ยวขวานพัง เดี๋ยวเราต้อง craft ใหม่อีกเหนื่อยโอเคตัดต้นไม้ล่ะนี่ตัดต้นไม้ได้ ฮะ น่าจะต้องเอาไป ทำเป็นไม้ plank ได้แหละ ไม้ plank ผมว่าผมจะไม่หาแล้วตัดต้นไม้นี่แหละทำไม้ plank โอ้ย อ้าวมาได้มาเป็นไม้ plank นี่ดีกว่าเฮ้ย กูตัดมาเป็นซุงไม่ใช่เหรออยู่ไงมันมาเป็นแบบเป็นแผ่นเลยเงี้ยเรียบเลยเชียวนะ โอ้เกมมันก็ช่างใจดีแบบว่าโอ้เราไม่อยากให้คนเล่นเหนื่อยนะเอาไปเลยไม้ plank ไปเลยทีเดียว ขอบใจ นะเสร็จ แล้วดูมันล้มเสียมันล้มไปทางบนหินอะไรเงี้ย <laughs> แล้วกูต้องปีนแล้วกูต้องปีนเข้าไปเก็บอีก เลยเท่าไหร่แล้วไม้แพลงได้มาเก้า ไปเดี๋ยวก็เต็มแล้วต้องไปเก็บก่อนแล้วก็ เออเดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อนด้วยคอแห้ง โอ้ยหิวด้วย โอ้ยอาหารเหลือไม่เยอะไอ้นี่กินไม่ได้ต้องปรุงก่อนจีบหายแล้ว ไอ้นี่กินได้เปล่า เออแล้วก็ต้องทำแมปด้วยครับทำแมปด้วยไอ้เนี่ย ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เก็บเอาไว้ทำแมปดีกว่า ไม่เอามากิน <laughs> เราจะไม่เอามากินเฮ้ยแต่อาหารผมหมดแล้วอะครับ สวยละอ้าวไอ้นี่ตัวเต็มแล้ว ต้องหาอาหารเพิ่มเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เห็ดไอ้เห็ดเนี่ยกินได้เปล่า ดูหน่อยสิกินได้เออเพิ่มเยอะด้วยออกมาก่อนอาหารอาหารจำเป็น ช่วงนี้กินแต่เห็ดเบื่อแล้วอ่ะผมอยากปรุงอาหาร โอ้ driftwood กับ fire plank ตรงนี้ก็ห้องเก็บของงั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นเลยด้วยแล้วกันนะไปตรงที่ แม่น้ำแล้วก็ข้ามแม่น้ำไปทุบกล่องด้วย ไอ้นี่ใช่เปล่า blackcurrant นี่ไงทำ map ได้แล้ว เออจะได้ไม่ลงครับแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าตรงไหนเนี่ยที่เราค้นไปแล้วบ้างหรือว่ามันมีพื้นที่ตรงไหนให้ค้นเพิ่มเติมอีก เออ เกือบไม่รอด ต้องมีกระติกน้ำแล้วด้วยว่ะเพราะว่าบ้านเรากับแม่น้ำนี่ก็ห่างกันเยอะอยู่นะเนี่ย ห่างกันใช้ได้มาละในกล่องผมขอท่อเหล็กเยอะๆอ้าวเจอลวดเออว่าแต่ลวดมันเอาไปทำเป็นไอ้นั่นได้ไหมวะทำเป็นตัวน็อตตัวสกรูอะไรเงี้ยคงจะแปลกเอ้ยนี่ไงท่อเออ ไอ้นี่แหละที่ว่าผมต้องการตัวท่อเนี่ย จะเอาไปทำเป็นตัวน็อต แล้วก็ตรงนี้ค้นเจอสายลวดแล้วก็เจอน็อตเลยอ้าวเต็ม ชิป ต้องกินนี่แน่ ไอ้นี่ต้องเก็บไม่ได้กินไม่ได้ อันนี้ Chain of Poison อ้าวผมลืมอ่านนี่ว่ามีโอกาสเป็นพิษเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือผมกินไหมนี่คือแบบ <laughs> ไม่อ่านเลยแบบว่าโอ้ไม่อะสีมันสดน่ากินดี อันนี้กินมาผมนี่ไม่เคยติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแฮะ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่มีดวงก็ได้เก็บไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าถ้าเราเอาไปปรุงเนี่ยมันจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะมันก็คือจะไม่มีโอกาสเป็นพิษเลย เออแต่ถ้าเกิดกินแบบเนี้ยโอกาสเฮ้ย map เอ้ย Craft a map view อ๋อ น่าจะเป็น location ผมว่านะมันเป็นบอกถึงพิกัดอะไรสักอย่างแน่ๆเลยว่ะครับแต่ว่าเราต้องมี map ก่อน อันนี้ไงไว้เอ่อ flower med เอ่ออันนี้ตัว H หรือว่าตัว M วะเนี่ย meadow นั่นแหละเออมันเป็นทุ่งครับเป็นทุ่ง น่าใช่ตัว M ตัว M ฟอนต์บางทีก็อ่านยากเนี่ย เป็นทุ่งว่ะครับแสดงว่าน่าจะมีให้ฟาร์มอะไรตรงนั้นแน่ๆเลยเขาก็เลยบอกพิกัดเอาไว้ก่อนอยู่ในกล่องวะฮะ จัดไปครับพี่แต่ตอนนี้เออจะเอาห้องครัวก่อนนะเราอยากจะเป็นเชฟ เชฟไปก่อน ก็ไม่ได้เป็นมาสักนานอ่ะเราจะมาทำอาหารที่คนเด็กก็ได้หรือหมาเด็กก็ดีเนี่ย หรือหมาอาจจะไม่แดกก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้เออเชือกอีกแล้วโอ้ยท่อนี่ drop น้อยมากเลยแบบท่อผมมีกี่อันแล้วเนี่ย ท่อมี <laughs> มีอันเดียวตัวตัวน็อตเรามีอยู่สองนะตัวน็อตเฮ้ยตัวน็อตสามแล้วก็ที่บ้านน่ะได้ครบเลยนะยกเว้นไม้ driftwood นะครับไม้ driftwood เราต้องไปหาเพิ่ม driftwood เรามีอยู่แค่หนึ่งเองต้องหาอีกสองก็ทำได้แล้ว ทำห้องครัวของรักของครอบครัวไม้ driftwood แถวแถวนี้แหละที่เราเจอแท่งแรกตรงนี้เลย เปิดสิ่งไม้ ฟังดูอุบาทชอบคนแต่ว่าตรงนี้แหละที่เราเจอนี่ไงแน่ๆเพราะฉันเป็น driftwood ที่เกิด <laughs> ตื่นน้ำตายทิ้งอะไรดีชิปเตะไปแล้ว อีเห็ดนี่ จะกินดีไม่กินดีหรือเปล่า คืออย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามีโอกาสติดพิษหรือเปล่านะหรือว่าเป็นพิษหรือเปล่าแต่ว่าไอเนี่ยมันมีโอกาสไง เออทิ้งดีกว่าเนอะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวแบบกินทีแล้วตายอะไรเงี้ยแย่เลย มันมีกระเป๋ายาอยู่ก็จริงครับแต่ว่าไอยานั้นอาจจะแบบว่าตอนโดนเป็นว่าเป็นรอยขีดข่วนก็ได้เพราะว่ามันใช้ผ้าไง มันใช้ผ้าในการคราฟ ก็อาจจะเพราะตอนโดนสัตว์โจมตีก็ได้ มันอาจจะไม่ได้แก้อาการเป็นพิษอะไรเงี้ย เพราะงั้นเรื่องพิษเราต้องระวังครับนี่ครบ driftwood เออ สามอัน เรียบร้อยแล้วไปกลับแล้วก็ไปทำห้องครัวฮัลโหล ไหนลองดูหน่อยสิ นี่ไง ขาดตัวน็อต ตัวน็อตเรามีท่ออีกสองด้วยอยู่ที่บ้าน ไม้ plank น่าจะครบนะผมว่า ไม่ครบก็ต้องครบอะหมอสไปเก็บไปก่อนน่าจะได้ใช้แหละไอ้นี่ไม้ออกมาเออท่อไปเก็บ ไม้ต้องตัดเพิ่มจริงด้วยครับขาดไม้ plank อีกแค่สองแล้วก็ตัวน็อตอีกหนึ่งน็อตเอาไป craft แล้วก็ตัดไม้ อื้อ เกือบโดนทับหัวเบะ เก็บไปก่อน โอเคครับครบแล้วคราวนี้แล้วก็ห้องครัวเย้ นี่แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย greenhouse นี่ไงครับเป็นโรงเพาะปลูก greenhouse เนี่ยใช้ไม้ plank ยี่สิบสี่โอ้โหเหมือนจะสร้างบ้านใหม่ได้อะแล้วก็หิวเอ้ยเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน อ่ะกินเห็ดไปก่อนแล้วกันนะ สักสองชิ้นแล้วก็ทำอาหารหน่อยสิ อะไรเห็ดเอาไปปรุง cook ใช้เวลาเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความหิวไม่เยอะเว้ย ไอ้นี่เพิ่มเข้าไป ใส่เข้าไปยำยำ ยำยำยียีคนๆแล้วมาแดกขี้พุงแน่นอนครับ อย่าปรุงตามแบบผมนะแล้วก็อันนี้เหมือนจะ เป็นหลอดอุณหภูมิหรือว่าหลอดน้ำอะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่คือมันใช้เวลาประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะถามดูครับ ใช้เวลานานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ refill fire tinder อ๋อต้องใส่ฟืนด้วย อ่ะใส่ไปนี่ครับ ใส่ไม้ stick เออ ร้อนดังกับไฟยาว ใช้เวลาไม่นาน เสร็จแล้วครับ โอ้แล้วก็ งอมีเติมใส่ขวด งอ แบบพกพาแบบ ผมจะไม่กินตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเออแต่ว่าเราควรจะกินร้อนๆนะมันจะอร่อยกว่ามาก แต่เหมือนจะเพิ่มอ๋อมันจะอุ่นไงครับไอเนี่ยเป็นหลอดอุณหภูมิก็คือกินแล้วมันจะอุ่นขึ้นนะนะถ้าเกิดเราหนาวก็กินแล้วแบบโอ้โห อาหารอุ่นๆในยามหนาวเหน็บค่ำคืนนี้น่าจะฟินน่าดูครับ แล้วก็เพิ่มหลอดเลือดด้วย เพิ่มตั้งเยอะเนี่ยโดยเฉพาะหลอดอาหารเนี่ยเพิ่มเต็มหลอดเลยเว้ยไอเก็บไว้กินแล้วกันนะเออแล้วก็ brewing room อันนี้เหมือนแบบเอ่อหมักกลั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเช่นอาจจะเอาไปทำยาหรือไม่ก็ทำเป็นเครื่องดื่มคือต้องใช้สมุนไพรด้วยแล้วก็ใช้ไม้แพลงสามสิบหก เยอะไปไหนคือถ้าเกิดจะเยอะขนาดนี้ผมว่าเราจะทำไอ้นี่ก่อนดีกว่านะก็คือห้องเก็บของเนี่ยเพราะว่าไอ้กล่องนี้ก็เริ่มเต็มแล้วแหละนะ เก็บอีกนิดหน่อยก็เต็มแล้วเออแล้วก็ทำ map ก่อนด้วย ใช้อะไรบ้างนะ map จะได้ดูว่าตอนนี้เนี่ย map มันเราอยู่ส่วนไหนใช้ผ้าแล็ก กับไอ้ลูกเกดอีกสองผ้าแล็ก ใช้สอง craft yeah กระติกน้ำผมก็อยากทำนะแต่ว่าเราขาดไอ้ ไอ้เนี่ยเหล็ก เหล็กแบบเป็นแผ่นเนี่ย แล้วก็นี่สามารถกด M ดูได้ครับแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ใช้สองเราครับได้เชือกสองมีแต่ไอ้เหล็กแบบเป็นแผ่น ใช้ท่อสองเลยเหรอ
ท่อสองกูไม่ว่ามาเป็นน็อตอีกหนึ่งโอ้โหย นี่มันรีดซับ
กระติกน้ำนี่ทำยากอุ้ย ทำยากครับ แต่มันมีการทำเอ่อพวกชุดแต่งตัวไหมเนี่ย เสื้อผ้าอะไรงี้ ผมว่าอาจจะมีโต๊ะครับประเภทอื่นอีกก็ได้นะนี่ไง ล็อกคิดครับไอเนี่ยตัวพลิกล็อก แต่ยังมันยังล็อกอยู่แล้วนะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนแล้วมันถึงจะปลดล็อกให้ ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ต้องนอนแล้วเริ่มมีอาการง่วง โอ้โห ผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเขตอะไรสักอย่างครับแป๊บนึง save ก่อน โอเคผมก็สำหรับเกม Among Trees นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้ต่อใน part หน้านะฮะ เอ่อ